ครับอ๋อเป็นหมอกเลยนะครับ สวยไหมฮะ อันนี้คือน้ำตกคลองลานนะครับ อยู่ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร นะครับห่างจากตัวเมืองกำแพงเพชรมาประมาณ50 กิโลนะครับ ก็จะมาถึงอำเภอคลองลานแล้วก็ ห่างจากคลองลานมาอยู่ประมาณสัก10 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ สวยนะฮะ น้ำตกตัวนี้น้ำไม่ขาดนะครับตลอดแล้งตลอดฝนตามฤดูกาลทั้งหมดเลยนะครับ จะมีแหล่งน้ำไม่ขาดน้ำนะครับ น้ำตกก็มีหน้าแล้ง ฝนก็มี นะครับคนท่องเที่ยวก็มาเยอะนะครับ ดูฮะมาเยอะ นะครับ ค่าผ่านประตูเข้ามาเป็นเงิน ค่าบำรุงดูแล น้ำตกเนี่ยคนละ50 บาทนะครับ แล้วก็ ยานพาหนะอีก50 บาทนะครับ ถ้าใครมาก็เตรียม ติดกระเป๋ามาด้วยนะครับ <laughs> มันก็ ไม่สะดวกเท่าไหร่กับการเข้าไป ใช้ในเมืองนะครับอำเภอคลองลานเขาจะเป็นอำเภอเล็กๆนะครับอาจจะไม่สะดวกนะแต่ทางตู้ATM นะฮะ สวยๆนะดูนะครับพิ้วๆเลย ครับ เป็นหมอกฝอยลงมาเลยนะครับสวยๆ